รู้หรือยังกล้อง Canon สามารถทำเป็น Webcam ได้แล้วนะ สวัสดีครับทุกคน พีจากว่างจัดสตูดิโอครับ ผมเพิ่งได้ไปเจอซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ทาง Canon เขาเพิ่งได้ปล่อยมาเมื่อไม่นานมานี้เองครับผม ผมว่าทางแบรนด์ Canon เนี่ยเขาคงสังเกตเห็นว่าคนสมัยนี้เริ่มใช้งานการไลฟ์กันเยอะขึ้น ด้วยกล้อง Webcam ต่างๆ หรือผ่านทางสมาร์ทโฟนก็ตาม คุณภาพอาจจะไม่ตอบโจทย์ที่เพียงพอนะครับผม แต่จะให้ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ Mirrorless หรือ Compact เอง ก็ต้องไปหา Capture Card มาต่อ ซึ่งตัว Capture Card เนี่ยก็มีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ก็อาจจะไม่ไหวในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ทาง Canon เขาก็เลยปล่อยเจ้าตัวซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า eos Webcam Utility ออกมา ซึ่งตัวนี้ยังเป็นตัว beta อยู่นะครับ ใช้ได้เฉพาะกล้องแค่บางรุ่นของทาง Canon เท่านั้น ไม่ได้ใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คได้ว่าโปรแกรม support กล้องตัวไหนบ้าง และสามารถเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมได้ที่เว็บไซต์ของทาง Canon ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นี้แล้วกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าของเว็บไซต์ Canon แล้วนะครับผม เราก็จะพบว่านี่เลยครับผม eos Webcam Utility Beta นะครับผม เป็นรุ่น Beta อยู่นะครับ Let us help you stay connected นะครับผม ก็คือกะจะช่วยช่วงโควิดแน่ๆเลยนะครับผม ที่ปล่อยออกมาช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงโควิดนี่แหละ ซึ่งถ้าเราเลื่อนลงมาแล้วนะครับผมก็จะเห็นเป็น Download Instruction นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการลงโปรแกรมนั่นเองนะครับผม เลื่อนลงมาอีกนิดนึงครับ จะเจอตรงส่วนที่เป็นกล้องนะครับผมรุ่นต่างๆ ที่โปรแกรมเขา support อยู่นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือสำหรับตระกูล ดี เอส แอล อาร์ ทั้งหลายนะครับผมก็จะเป็น วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทู นะครับผม วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี ห้า ดี Mark โฟร์ นะครับผม ห้า ดี เอส ห้า ดี เอส อาร์ หก ดี Mark ทู เจ็ด ดี Mark ทู เจ็ดสิบเจ็ด ดี แปดสิบ ดี เก้าสิบ ดี นะครับผมก็เป็นตระกูล Full Frame นะครับ แล้วก็สำหรับตระกูลที่เป็นตัวคูณนะครับผมก็จะเป็น EOS Rebel เอส แอล สอง เอส แอล สาม ที หก ที หก ไอ ที เจ็ด ที เจ็ด ไอ แล้วก็ ที หนึ่งร้อย นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยชื่อมันอาจจะไม่เหมือนของทางเอเชียเรานะครับผม ซึ่งอาจจะต้องไปดูอีกทีนึงว่าไปตรงกับรุ่นไหนนะครับ อย่างเช่นที่ผมไปหารายละเอียดมาตัว Rebel ที หก นี้ก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อย ดี นะครับผม ประมาณนี้ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกันว่ากล้องรุ่นไหนของเราที่เป็นรุ่นเดียวกับ Rebel พวกนี้นะครับผม มาดูกันต่อครับผมที่ฝั่งขวามือตรงนี้ก็เป็น EOS Mirrorless Camera นะครับ ของทาง Canon ก็จะเป็น EOS หก เอ็ม Mark ทู นะครับผมที่รองรับ เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม สองร้อย นะครับผม แล้วก็ EOS R แล้วก็ EOS อาร์ พี นะครับผม สำหรับ Compact ที่เป็น Power Shot นะครับ ก็จะเป็น Power Shot จี ไฟว์ เอ็กซ์ Mark ทู นะครับผม จี เซเว่น เอ็กซ์ Mark ทรี นะครับ แล้วก็ เอส เอ็กซ์ เจ็ดสิบ เอช เอส นะครับผม โห อ่านยากเหลือเกินครับรุ่นนี้ครับผมก็สามารถมาดูรายละเอียดได้เลยนะครับสำหรับกล้องรุ่นไหนที่เขา support นะครับผม ซึ่งอย่างผมเนี่ยก็อาจจะหมดหวังไปแน่ๆเลยนะครับผม เพราะว่าเขารองรับ หก ดี Mark ทู นะครับผม ของผมจะเป็น หก ดี Mark แรกอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ support กัน ก็หวังว่าจะ support เร็วๆนี้หรือเปล่านะครับผม ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ซึ่งต่อไปสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดได้ที่โมเดลต่างๆของเพื่อนๆเลยนะครับ สมมุติว่าเราใช้ หก ดี Mark ทู อยู่นะครับผม ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยที่ หก ดี Mark ทู ตรงนี้นะครับ ครับผมเสร็จแล้วมันก็จะดาวน์โหลดหน้านี้มาให้นะครับผมก็มันจะลงมาให้เองเลยนะครับ ซึ่งมาที่ซอฟต์แวร์ให้เราเลย ซอฟต์แวร์ตัวแรกก็คือ EOS Webcam Utility Beta ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ for Windows ก็ตัวนี้เลยนะครับผมเราสามารถใช้ได้เลย ซึ่งถ้าใครใช้ Mac อยู่นะครับ ก็สามารถมา ผมไม่แน่ใจว่าใช้ Mac จะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมเช็คให้แป๊บเดียว อ่าสมมติเรามาดูที่ Mac โอ เอส ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ โอ เอส ถึงไหนแล้วผมดูเวอร์ชันล่าสุดเลยแล้วกัน ซึ่งต้องแสดงความเสียใจกับทาง Mac ด้วยนะครับผม เพราะว่า ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ยังไม่ support กับ Mac โอ เอส นะครับผม ลองมาดูรุ่นเก่ากว่านิดหนึ่ง สิบจุดสิบสี่ นะครับผม สิบจุดหนึ่งสี่ ก็ไม่มีนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมสำหรับทางค่าย Mac โอ เอส นะครับก็ยังไม่ support นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้โปรแกรมนี้ก็เป็นค่าย Windows พี ซี เท่านั้นนะครับผม ก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดว่าจะไลฟ์อยู่ไม่มี Webcam แต่เรามีกล้อง Canon ตัวเก่าๆอยู่นะครับผม แล้วก็โปรแกรมมา support พอดีนะครับ ก็ลองไปโหลดโปรแกรมนี้มาใช้งานดูแล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้งานโปรแกรมนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงแล้วกันว่าโปรแกรมดีหรือไม่ดียังไง ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างใช้โปรแกรมนี้นะครับผม เช่นเคยครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม บาย